ก่อนจะไปเข้าคลิปกันก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับผม มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลย อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับนะ ขออภัย <coughs> หมู่ที่สองกัน ผมเร่งเสียงขึ้นแล้วไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่า เอ้าจะบอกนะว่า ดวลพกอ่ะ ทำไมให้เข้าร้านค้า เอ้าก็ไม่ได้ดวลพกดีหว่า ทำไมกูไม่เดิน โอ้ยสัตว์ อะไรของมึงเนี่ย ด่านนี้ให้ทำอะไรวะ เอ้า ให้ทำอะไร โกดหรือเปล่าโกดผีอะไรเนี่ย เอ้ากูงงนะรอบนี้ ยิงอะไรครับพี่ เอ้ายิงกระจก <coughs> ยิงกระจกหน้าต่างไป เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ คนเพิ่งเข้าไอ้เหี้ย เอ้า อะไรของแม่งวะเนี่ย พก sniper อะไรมา เฮ้ย มีมีดด้วยเหรอ เจ๋งนะครับแบบนี้ เอ้า กูยังไม่ได้ฆ่าเลย รีบไปไหนพี่
โล โลหนึ่งสอง
ไปไหนหมดวะ
ครับ ก็
ผู้ใหญ่บ้านประกาศครับผม
สวัสดี นะครับพ่อแม่พี่น้อง
โปรโมทให้เข้าไปเลย
ชาว บ้านสันติสุขที่เคารพรักทุกท่าน
เขาประกวดไอ้ไม่ใช่ประกวด
มื้อนี้ ก็เป็นวัน
ประกาศอะไรเขาประกาศไปเลย
พฤหัสที่ 31นะครับ
เราฟังอย่างเดียว
วันพฤหัสที่ 31เดือนมีนาคมพ.ศ.
เราเป็นผู้ฟังที่ดี
2565นะครับ
กูเล่นลูกซองแม่งเลย
ก็มีเรื่องแจ้งประชาสัมพันธ์
เล่นยากว่ะ
ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้รับทราบนะครับ
ยัดกระสุนให้เรียบร้อย
เรื่องแรกนะครับเรื่องแรกก็เกี่ยวกับใบฉีดวัคซีนนะครับ
ไปไหนวะ
ผู้ที่ยังบ่มารับนะครับใบฉีดวัคซีนนะครับอยู่เรือนผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ไอสัตว์ ปังข้าวหลามโอวันติน
มีนางคำตาศรีละไมนะครับ นางคำตาศรีละไม
เออ เออ สวย
นางตอมจุลแสน น นายสายันหักประกอบ
เอาแฝดเลยดิ
เด็กหญิงยานิสาลาวินิต
ไปดีกูพร้อมแล้วไอ้ฟัด
นายตวงใส่แก้ว
เดี๋ยวเจอน้องเดี๋ยวเจอ
เด็กหญิง สุจิตา มื่นจูบนะครับ
มันขึ้นไปข้างบนอีกแล้วเหรอ
สำหรับพ่อพี่น้องที่มีรายชื่อนะครับ
นี่แฮกช็อตแฮกช็อต
สามารถติดต่อรับไป
ฮ่าฮ่า
รับรองการฉีดวัคซีนนะครับ
เอาอันนี้เลย
ไปรับรองการฉีดวัคซีนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เอาลูกซองแม่งบัว
ในหมู่บ้านผม
เลย no
ประชาสัมพันธ์ไปรอบนึงแล้วนะครับพ่อพี่น้อง
อะไรโนโนวะ
อาจจะได้ยินบ่ทั่วถึงนะครับ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ครับ
เอ้ย เอ้าสวยกูฟังงานไอ้สัตว์
นางคำตา ศรีละไมนะครับนางคำตาศรีละไม นางตอมจุลแสน
อะไรดีวะ
นายสายันหักประกอบ
เอาปืนนี้ดิ
นายจงใส่แก้ว
ไปเลย
เด็กหญิงสุจิตา ลาวินิต
ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย ถือปืนไว้ เดี๋ยวตาย
สุจิตาเมืองจุ่มนะครับ แล้วก็
เย็ดโดหัวแตก
ซักลินลาวินิตนะครับ
เจอของแท้ เจอของแท้
พ่อพี่น้องนะครับที่ได้ยินและที่แล้วสามารถติดต่อรับไป รับรองการฉีดวัคซีนนะครับ
เออ ปืนแม่งมีเยอะไปอะกูเลือกยาก
ไปรับรองการฉีดวัคซีนอยู่โรงพยาบาลนะครับ
นี่มีคนเข้ามาว่ะ
ครับเรื่องต่อไปนะครับ
ดวลกันกี่เกมวะแม่ง
เรื่องต่อไป
ดวลกันกี่เกมไอ้สัตว์
ประชาสัมพันธ์งานบุญนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศต่อไปนะ
งานบุญ
เราจะเป็นผู้ฟังที่ดี
ของแท้นะครับเพื่อต้นนะครับเพื่อต้น
เอ้าอะไรวะ
พ่อพี่น้องนะครับ
แป๊บเดียวจบอ่ะกูเล่นปืนยังไม่ถึงไหนเลย
ขอเรียนเชิญนะครับ
M4 มา M4 มา
บุญบ้านบุญวัด
บุญ
หลวงตาแสงนะครับ
โอเค บุญวัด
บุญวัดหลวงตาแสงบ้านน้องอาหารนะครับ
ตรงปะแตงคือบ้านอะไรวะ
ตำบลนาซ้ออำเภอวารินชำราบนะครับ
สร้างแม่งไม่รู้เว้ยเอ้า ไอ
สมทบทุนนะครับผ้าป่า
โอ้ยมันตะเผยไอ้เหี้ยแม่ง
คณะสงฆ์นะครับ
สู้มันเพื่อน สู้มัน
ป่าคณะสงฆ์
เอาดิมึง ตาย โอ้ อะไรวะ
คนที่ไป
อ่อนเจี้ยอะไรพวกนี้
ทอดสมทบทุนนะครับสร้างเจดีย์นะครับเจดีย์แล้วเสร็จนะครับเจดีย์หลวงตาแสงนะครับ
ได้เวลาเอาจริงแล้วมั้ง มา
วัด
เดินเดิน
กัลยาธรรมโมนะครับ บ้านหนองอาหารนะครับวัดหลวงตาแสงนะครับบ้านหนองอาหาร
ได้เวลาเอาจริงแล้วแหละ ดูทรงแล้ว
ทางคณะสงฆ์นะครับ ร่วมกับเจ้าอำเภอวารินชำราบของเฮานะครับ
ไปแล้วไปแล้วเออ โอ้แม่ง
จัดผ้าป่านะครับ
ตายห่างรอบนี้เชื่อกูดิ
สมทบทุนนะครับสมทบทุนสร้างเจดีย์นะครับที่วัดหลวงตาแสงนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ
ทำไปเล่นไม่ได้แล้ววะ
แต่ขอเรียนเชิญนะครับมาเสียบต้นนะครับเสียบต้นเสียบกันนะครับ
มา
แล้วแต่ศรัทธานะครับ ผู้ละ 50 ผู้ละ 100
สวย
แล้วแต่ศรัทธานะครับ
แตกมึง
เข้าตั้งต้นไว้นะครับ อยู่หน้าบ้าน
ผู้ละ 50 ผู้ละ 100 เออเดี๋ยว
อยู่หน้าที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อ๋อ อะไรวะ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
ในเหรอ
นะครับ มื้ออื่นทอดถวายนะครับมื้ออื่นทอดถวายนะครับ
ในหน่อยดิ รู้สึกว่ามันจะไม่ยากไปหน่อยแล้วเนี่ย
ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ร่วมทำบุญนำกันนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ แล้วแต่
เอ้ย มันยากไปไหนวะ
ผู้ละ 50 ผู้ละ 100 นะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ
เอ้ย
เอาเฮ็ดต้นไว้นะครับ เฮ็ดต้นไว้อยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ วัดหลวงตาแป้งนะครับ
ใส่มือแป๊บ ใส่มือแป๊บ
วัดหนองอาหารนะครับ เพิ่นเฮ็ดเจดีย์นะครับ เฮ็ดเจดีย์มาหลายปีแล้วนะครับ
โอ้ย เร็วไวดิ
เฮ็ดเจดีย์มาหลายปีแล้ว ยังบ่แล้วเสร็จนะครับ ยังบ่แล้ว
เอ้า
ตอนนี้ผู้มาร่วมทำบุญ
เฮียแม่ง
มาร่วมทำบุญ
ลืมแล้ว ลืมยากกันเรื่อยๆแล้วไอ้สัตว์
ผู้ร่วมทำบุญ
อีกคนทำอะไรอยู่
100 บาทนะครับ
เอ้ย นั่นไงตายห่ามึง
นายทองเลือด คำศรีนัทนะครับ 100 บาทนะครับ
ประกาศนานจังวะวันนี้แม่ง
นะครับ นางปรารถนา
คงไม่เป็นเฮียอะไรหรอกมั้ง ประกาศลงรถ
ช่างลิ้นออโต้นะครับ
ยิงหัว โอ้โห เจ๋งว่ะเพื่อน
บาทนะครับ ช่างลิ้นนะครับ
เอ้า ชนะแล้ว
แล้วก็
โอเค
ไทยภาษาน้องแป้งนะครับ
คงไม่ได้ที่หนึ่งหรอกไอ้สัตว์ ดูทรงแล้ว
น้องแป้ง 200 บาทนะครับ
โอเค โอเค ผู้ใหญ่บ้านน่าจะเลิกประกาศแล้ว ต่อกันเลย โอ้ มาแล้ว ทนฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านตั้งนานแม่ง โอ้ มาเล่นแบบนี้ว่ะ กูยิ่งประมาทไม่ได้นะแบบนี้ จัดไป จัดไป วางระเบิด แป๊บแป๊บ ระเบิดสีทอง โอ้โห หัวแตก กูรู้คนเดียวเหรอ ไม่ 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 เพื่อนกูเหลือสองคนเหรอ มันก็สองคนเหมือนกัน โอ้โห มีดสวยดีว่ะ เอ้า ตายเหรอ อีกคนตายแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห กูอยู่กับโหดดีว่ะ ระยะเผาขนแบบนี้ต้องใช้ คิดเทเลอร์ ไอคีมาเซอร์ ระเบิด พอละ ไป คิดเทเลอร์อะไรวะ เอ้ยกระตุกกระตุก โหระเบิดควัน โหยิงกันก่อนแล้วกูยังไม่ได้ไปเลย ดูเดือดมาก ไปไหนวะ โอ้โหเน็ตปิงก็เนี่ย อ้าวจบเกมแล้วเหรอ <laughs> แม่งเร็วมาก พวกมึงจะเก่งไปไหนเนี่ย เดินแล้วเดินแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหแม่งเน็ตกู อภิมหาปิงเลย กูโยนจนระเบิดควันซะงั้นเลยเวยเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย แม่งระเบิดควันสองซ้อน สองซ้อน ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย ไล่ครับไล่ โอ้ยสัตว์ทำไมไม่ยิง อะไรวะเมื่อกี้นี้ <laughs> ยิงแบบกดที่แม่งไม่ออกเลย โซงูแม่งชิบหาย โอ้โหฝ่ายเดี่ยวก็โหดนะเนี่ย AK เหรอ โอ้โห มึงได้คนเดียวก็ได้นะเก่งขนาดนี้ ไอ AK หน่อยดิ ซื้อไม่ได้ไอสัตว์ ซื้อไม่ได้แล้ว ใช่เหรอใช่เหรอ โอ้ยเวรเงิน ไม่มีเงินสักบาท มากูจัดพกก็ได้ไอ้เหี้ย <coughs> เอาจบแล้วดีกว่า AK ไม่มีเหรอ โอ้อะไรวะ ปืนนี้ก็ได้ ซื้อแล้วเหรอ ไป อะไรงงๆ เอ้ยยิงน้ำพี่อะไรล่ะ โอ้โห มืดไปไหนเนี่ย อีกคนอยู่ไหนวะ หลังกูเปล่า ไม่มี ไก่แม่งขันน้ำเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้หนวกหูสัตว์ เอ้า โอ้อยู่พุ่นอยู่พุ่น แผนที่บอกเลย อ้าว อ๋อ จบแล้วเหรอ โอเค จบก็จบไป <laughs> คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับนะ คลิปสุดท้ายแน่นอน เล่นอันนี้ก่อนดิ ก่อนจบ มันมีแค่นี้แหละ <coughs> คือโหมดอะไรวะ โหมดไปทีมอีกแล้ว เล่นกับบอทมั้งนี่ สวย เล่นกับบอทจริงด้วยไอ้เหี้ย เป็นตามคำนวณเลย เฮ้ย เอาไปไหนวะ เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ ยิงโดนใครบ้างวะเนี่ยเหี้ย โอ้โห เลเวล 2 แล้วนะ ใช่ไหม เจ๋งเลย เจ๋งเลย อะไรแป๊บๆ ไอ้ยิงดิพ่อ เอาอีกละ เอาอีกละ ไอ้แบบนี้ <laughs> ถอยหลัง ถอยหลัง ยิงบอทนี่ง่าย เหมือนขนมเปียกเลย โอ้ เดี๋ยวมันเป็นอมตะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตามออกมา โอ้ย เกิดแม่ตัวนี้อีก เอ้า ลูกกระสุนหมด โอ้ จ่าพรพี หลบ หลบ เฮ้ย เฮ้ย หัวแตกครับผม หัวแตก เฮ้ย เอาอะไรดีวะ ลูกซองเลยมา ระยะประชิดแบบนี้ เอ้ย ยิงดิยืนทำเหี้ยอะไรล่ะ <coughs> อะไรของ <coughs> อะไรของพวกมึงเนี่ย นี่ โอ้ย เหมือนจะเอามาผิดแบบอ่ะ เอาแบบพี่หน่อยดิ แบบไหนถูกกันแน่วะ ตีกัน6 นาทีแล้วแม่งโคตรนานเลย เออยิงให้โดนดี เฮ้ยใครลอยลังใครลอยลัง เออ เอ้ย จะปั๊บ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  งง งงเหรอ คาริน hard หรือ very hard normal ตายหาเวลานี้ แตกครับผมแตก เก็บสมุนจอกจอกกี่ยี่ เอ้ย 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 เอ้ยอย่านะมึงอย่านะเอ้ย ยิงไม่โดนยิงไม่โดน นี่กูเหมือนเดินห้างเลยนี่เอาดีดิเดินห้างเป็นไงเดินห้าง เอ้ยเอา เดินห้างพอเขาตายไปละ มันต้องฟองแบบนี้เวน เอ้ย เอ้า โอ้ย เดิน กูเดินตรงๆไง มันต้องเดินซิกแซกซิกแซกเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อนจะเฝ้าจบ ยิงครับโดนให้มันโดนหน่อยเพื่อน ยัดกระสุนเข้าไป เอ็กช็อต เอ้ยอยาเอ้ยพ่อมึงเอ้ย AK มา AK ก็ได้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ยิงยิงยิงโอ้ช่วยเหลือเพราะงั้นน่ะช่างแม่ง เฮ้ยอะไรแป๊บๆ สวยโอ้โหเอ็กซอร์สองเลย สองเด้งสองเด้ง ปังปังปัง AK แม่ง AK แม่งโคตรคุณภาพเลยครับ เอาอะไรดีวะ เออเอา ดักเอาไปดักเอาเลย จะไป เอ้ยเล่นก่อนดีสัตว์ สวยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้มาอย่างนี้เลย กูก็ยิงใส่อย่างเดียวเลย เฮ้ยอะไรแป๊บๆอะไรแป๊บๆ สวย เอ้ย เปลี่ยนในดิเปลี่ยนใน ในอยู่ไหนวะ เออ ในรัวหรือเปล่าอันนี้ในรัวแน่นอนเลย ปังปังโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวนะมาโอ้โหโอ้โอ้ โอ้ไม่เล็งก็ไม่โดน <laughs> ต้องเล็งด้วย เฮ้ยโอ้กูกดผิด กดใส่กระสุนน้ำเพี้ยอะไรล่ะเออ ลองมันหมดซะไงก็ไงแล้ว เฮ้ยเอ้าไม่โดนอีกไอเวน จับปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้าไม่เอ้าอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้นี้ แน่ แน่เออ มา M97ไปเลย สวัสดีวัยรุ่นจับปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 อีสัตว์ ปั๊บปั๊บเออเป็นไงล่ะ เออออกมาละ นี่ อ้าวปืนเหี้ยไม่ยิงก็ไม่ตรงอะไรวะ ซาด มา P90แม่งรอบนี้ ยิงให้มันโดนหน่อยเออเออสวยเวน ใส่กระสุนให้สวัสดีวัยรุ่นไม่ไงสวัสดีวัยรุ่น เอ้ยตายหาตายโหง อ้อ อย่ายิงกูอย่ายิงกู <laughs> เล่นพกหน่อยนะมันเดี๋ยวมันน้อยใจ ปัง โอ้ย พกแม่งก็ไม่ได้เรื่องไอ้สัตว์ มากูจะเล่นพกแล้ว พกอ่ะพกก็แรงนะผมไปก่อน เอ้ยอีสัตว์แรงแรงแป๊บเดียว อ่ะกู มาเลยนี่กระบอกนี้ค่อยเทพ เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ เอ้ยเป็นไงล่ะ เฮ้ยยา นี่ใส่กระสุนนานไปหน่อยไหม เออ อะไรต่อดีเก่าเหมือนเดิมแหละเออ ทำอะไรก็ไม่รู้อะไป นี่เลย จะปั๊บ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  เอาปืน กูยิงดีแล้วนะ คืออะไรอะปืนมันไม่ตรงประเด็นนะโอ้อะไรวะ เอออย่า ทำไมอยู่ดีมันบุกฐานเราได้แม่ง ทำไมมันบุกฐานเราได้ยูเบน ยังไงเนี่ย ตายไป เอ้ย สวย โอ้ แรงอยู่นี่ว่ะ โอ้ คิว 3เลยรอบนี้ นี่ว่าไป 100แล้ว 101 101 เอ้ย อ้าว ไม่ได้ 101ว่ะ จบไปงั้น โอ้ย เหนื่อยเว้ย โอเค แค่นี้ละ สำหรับเกมนี้ ตัดจบเลย